Vgadz มาลองเคส Ninja Labs Flex Pouch เคสที่กระแสกำลังฮิต พร้อมยางยืดด้านหลังไว้พกของจุกจิกได้ ที่เขาว่ายืดได้สุดๆเนี่ยมันจะใส่อะไรลงไปได้บ้าง เดี๋ยวลองของที่ใช้พกประจำใส่ดู อย่างอันนี้ครับเริ่มจากบัตรสองใบ ต่อด้วยกล่องลูกอม เสียบปากกาเข้าไปได้อีก แล้วก็ลองอันสุดท้ายครับกุญแจรถ อันนี้ตอนใส่เนี่ยต้องยืดออกมาอีกนิดนึง แต่ว่าใส่เข้าไปได้นะครับ จริงๆยังยืดได้อีก ตัวยางเนี่ยค่อนข้างเหนียวเลย ลองเขย่าดูของก็ยังไม่มีร่วงครับ เดี๋ยวลองอีกเซตฝั่งสาวๆกันบ้าง ลองเปลี่ยนมาเป็นพกบัตร พกลิปสติก เครื่องสำอางประมาณ สองถึงสาม ชิ้น อันนี้เอาอยู่สบายๆ ยังใส่กุญแจรถเพิ่มไปได้อีกครับ อันนี้พอยัดทั้งหมดแล้วเคสก็จะดูนูนๆหน่อยแต่ว่ายังเก็บได้ดี ใช้แทนกระเป๋าได้เลย ซึ่งพอเคสมันนูนแบบนี้แล้ว ใช้เป็น kickstand แทนขาตั้งดูวิดีโอยังได้เลยครับ สรุปคือไม่ต้องมีแล้วครับกระเป๋าตังค์ แค่มีเคส Ninja Labs ใช้พกใบเดียวจบ ใครอยากได้จัดได้เลยที่ Vgadz มีให้เลือกหลายสีหลายรุ่น หรือใครอยากให้ลองยัดอะไรอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ